สวัสดีค่ะ พี่ชื่อน้ำค่ะ
พี่ฮายค่ะ
พี่ฟ้าค่ะ
วันนี้นะคะ พี่จะพาน้องๆนะคะ ไปทัวร์สาขาวิชาการตลาดสมัยใหม่ไปกันเลยค่ะ ค่ะน้องๆและนี่ก็คือห้องพักอาจารย์ของเรานะคะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ มีปัญหาหรือสนใจอยากปรึกษาอาจารย์มาที่ห้องนี้ได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ พี่จะพาไปสัมภาษณ์อาจารย์ประจำสาขาเรานะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ พี่ก็อยู่กับอาจารย์ประธานสาขาเรานะคะ สาขาการตลาดสมัยใหม่ค่ะ อาจารย์จุค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยากสัมภาษณ์อาจารย์หน่อยค่ะ เกี่ยวกับสาขาการตลาดของเรานะคะ ว่ามีหลักปรัชญายังไงบ้างคะอาจารย์
หลักปรัชญาเหรอคะของเรานะคะก็คือสร้างนักการตลาดนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ รู้เท่าทันตลาดยุคใหม่ค่ะ
ค่ะอาจารย์งั้นหนูขอถามอีกหนึ่งคำถามนะคะ เกี่ยวกับภาพรวมของสาขาแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ภาพรวมนะคะถ้าพูดถึงตอนนี้สาขาการตลาดสมัยใหม่เนี่ยก็มีน้องๆนะคะ หลายๆ คนสนใจมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าน้องๆสนใจมาเรียนนะคะ รายวิชาเนี่ยของเราก็จะมีทั้งทฤษฎีนะคะแล้วก็เราก็เน้นในเรื่องของการเรียนปฏิบัติด้วยมีอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ อย่างเช่นที่พี่ๆได้เรียนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงมือปฏิบัติการถ่ายภาพสินค้านะคะ หรือการสร้างร้านค้าออนไลน์นะคะ การขายออนไลน์การไลฟ์สดนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ไว้เตรียมให้น้องๆมากมายเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจอยากมาเรียนสาขาวิชาการตลาดสมัยใหม่เหมือนพวกพี่นะคะ มาสมัครได้เลยค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ หรือช่องทางออนไลน์ตามนี้เลยค่ะ